สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาอีกรอบนึงอันนี้ก็คือเป็นอีกกล่องหนึ่งกล่องสุ่มที่เคยบอกว่า ที่เคยบอกว่าจะจะสุ่มกันดั้มออกมา วันนี้เราซื้อกันดั้มมาแล้วนะคะโอ้ยง่วงจังเลยอะสุดเพลียมาก เอามาเปิดกล่องกันนะ โอเค สั่งทั้งหมดมาสี่สุ่มนะ นี่ นี่นะคะ ทั้งหมดสี่สุ่ม เดี๋ยวจะมาแกะทีละกล่องก่อนแรก จริงๆก็ยังนึกไม่ออกว่าจะไปไว้ในไหนนะ โอเค นี่นะคะ หน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็อันนี้ก็มีทั้งหมดแปดตัวเนาะ เดี๋ยวขออ่านนิดนึง ก็คือจะมีตัว Freedom Gundam Freedom เนาะ แล้วก็เป็น Freedom Weapon แล้วก็ Shield แล้วก็เป็น Free อ๋อ ทั้งหมดจะเป็น Freedom นะ ก็คือจะเป็น Deactive Mode Freedom ที่เป็น Red Color นะคะ Freedom จี ซี พี Freedom Winter Color แล้วก็เป็น Secret สองตัวตรงนี้ Gundam Freedom นี่ก็คือถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ยามาโมโตะปะ คิระปะ ใน Gundam Destiny นะคะ เอ๊ะ ใช่ปะ เพราะว่าจำได้ว่า Freedom มันมีแบบหลายตัวมีสไตล์มี โอเค เราจะมาแกะกล่องแรกกันว่าหน้าตาเป็นยังไง อันนี้นะ วันนี้หรี่ไฟเพราะว่าแสบตา แกะแล้วนะปึ๊บเอาจริงแกะมามันจะแบบไม่ ไม่ได้มีคันเออขอไปดูแป๊บนึงอ่าโอเค มาต่อเห็นวิงเห็นวิง มีวิงออกมา อันที่หนึ่งนะอ่ะมีชิลด้วยนะนะ ขอดูประกอบก่อน ว่ามันคือตัวไหนอ๋อโอเค มีความเป็นไปได้สองตัวก็คือเป็น Freedom Deactivate Mode กับ เอ่อ Shield กับ Weapon ของแอปก็มี ทีนี้มันก็จะต้องดูที่สีตัวแล้วล่ะ โอ้ so cute โคตรน่ารักเลยอ่ะ อันนี้ก็คือเป็น Freedom Weapon กับ Shield นะ แอปไม่อยากแกะมันออกมาจากอันนี้เลย แอปรู้สึกว่ามันเท่แล้ว เพราะว่ามันมี อันนี้มาให้ มีปืน มี แล้วก็มีวิงข้างหลัง เย่หนึ่งตัวผ่านไป ต่อไปก็จะเป็นถุงตัวที่สองชิปอ่า เดี๋ยวต้องลวงก่อนนะว่าอย่างแรก แอป skip ตอนก่อนแกะกล่องอันนี้เมื่อกี้ไป โอเคอันนี้ อันนี้มีแค่ wing สองอันปึ๊บ อ่า มี wing สองอัน อืม เอ้ย อันนี้คือ Freedom Version อืมเป็นตัว จี ซี พี นี่เพราะว่ามันมี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตรงนี้ โคตรน่ารักเลยว่ะ จริงๆอ่ะ ในซีรีส์ของกันดั้ม เอ่อ ในกันดั้ม อันนี้คืออะไรกันดั้ม Destiny อ่ะ แอปชอบอากาสุกิที่ฮิคาริฮิงาริปะนางเอกคนขับสีทองอ่ะ แล้วก็ของอัสดัน ที่เป็นตัว Justice เดี๋ยวต่อไปตัวที่สาม ไปตัวที่สาม มันเหมือนอย่างนี้ก็ดีนะ อันนี้มี wing ดีนะที่ wing มันสีเดียวกันเพราะไม่ได้แยกเลยตอนนี้ อันนี้มี wing เฮ้ยมีลางสังหรณ์ว่ามันจะ ว่ามันจะ กรี๊ดอันนี้คือตัวไหนอ่ะ ได้ตัว deactive deactivate หมดนี่ ก็คือมีปืนมีเกราะแล้วก็เป็นสีแบบว่า <laughs> unavailable right now อันนี้ก็เป็นสีเทานะ อันนี้อ่ะ อันนี้ก็คือถ้าเป็นสีแบบ active ก็จะเป็นสีแบบนี้ น่ารักเนาะโหมันแบบ รายละเอียดมันดีมากเลยอะ ชอบชอบชอบ อยากให้มีกันดั้มแบบซีรีส์ตัวอื่นด้วย Double O ก็ดีนะ ชอบทุกตัวเลย ต่อไปเดี๋ยวเป็นตัวสุดท้าย โอเค เมื่อเดินทางมาถึงตัวสุดท้าย ก็เกิดความความง่ายของเราก็คือ ความจริงแล้วในกล่องเขาจะมีการให้นะ บอกว่าตัวนั้นที่เราได้คืออะไร ก็อันนี้ก็จะมีตัวแรกที่ได้ใช่ปะก็จะเป็น Freedom Response กับ Shield แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ Freedom ตัว จี ซี พี Mode แล้วก็อันนี้เป็น Freedom อ่าอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่ อันเมื่อกี้เป็น Freedom Deactive นะอันแรก Deactivate นะ อันสุดท้ายก็คือเป็น ตัว Shield ทีนี้หมายความว่าเราก็ไม่ต้องแกะดู ทั้งอันนั้นก็ได้แล้วเราก็ดูในการ์ดเราก็ได้ แง่ ได้ Deactive สองตัว เศร้าเลย งั้นเก็บไว้อันนี้ยังไม่แกะ จบ <laughs> ไม่เป็นไร งั้นนี้เก็บไว้เป็นของขวัญแล้วกัน เผื่อใครลูกหลานใครเกิดตอนนี้ เดี๋ยวเราจะให้ตัวนี้แหละเป็นของขวัญนะคะ อ่ารีวิวอีกทีนึง ก็คือมีทั้งหมดสี่ตัวเนาะ ก็คือมีตัวนี้ ตัวนี้ deactivate ตัวนี้เป็น จี ซี พี แล้วก็ตัวนี้เป็น เอ่อ เวอร์ชันที่เป็น Freedom เอ่อ Response กับ Shield จริงๆสองตัวนี้ก็คล้ายกันนะ แต่แค่ แค่ตัวนี้ไม่มีเกราะไม่มีอาวุธมาให้ แต่อันนี้มีอาวุธกับมีเกราะมาให้ ว่าอยากได้แบบพวกยูนิคอร์นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องน่ารักแน่เลย อย่าลืมนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวแอปแท็กร้านไปสุ่มกัน มีหลายอย่างเลย หลายของเล่นหลายตัว สนุกสนุก บ๊ายบาย